นะ ดูที่ต้นดูที่ต้น นะครับยิ้มยิ้มหน่อยยิ้มยิ้มหน่อยลูกยิ้มยิ้มหน่อย เออยิ้มยิ้มหน่อย
ท่านลองก้มอีกนิดนึงครับ
ได้ไหมได้ไหมได้ไหม
ได้ครับ
เมื่อช่วงเช้าวันที่ สี่ ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นาวาเอกอนุศักดิ์นาคทิม นายกเทศมนตรีตำบลบางเมือง นายอิทธิชัยชูเรนู ปลัดเทศบาล และนายจักริดยั่งยืน ประธานสภาเทศบาล พร้อมด้วยคณะสมาชิกสภาเทศบาลตำบลบางเมือง เจ้าหน้าที่จากกองสวัสดิการสังคม ร่วมกันเก็บผักในแปลงสาธิตสวนผักคนเมือง ภายในบริเวณพื้นที่โรงเรียนอนุบาลเทศบาลบางเมือง เพื่อส่งต่อไปให้กับครูและนักเรียนของโรงเรียนใช้ในการประกอบอาหาร ภายหลังกองสวัสดิการสังคมเทศบาลตำบลบางเมือง ได้จัดทำโครงการสวนผักคนเมือง ในเขตเทศบาลตำบลบางเมือง ประจำปีงบประมาณพศสองพันห้าร้อยหกสิบหก เมื่อวันที่ สิบห้า กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่ผ่านมา โดยมีวัตถุประสงค์ เพื่อให้ประชาชนมีความรู้ มีความเข้าใจกับการปลูกผักในเมือง และตระหนักถึงความสำคัญของเกษตรในเมือง ที่มีบทบาทสำคัญของการสร้างความมั่นคงทางอาหารของคนเมือง เพื่อส่งเสริมความรู้และเทคนิคการทำเกษตรในเมือง การกินอยู่อย่างยั่งยืน ผ่านพื้นที่ที่เป็นรูปธรรม ขยายแนวคิดเกษตรในเมือง และสร้างการรับรู้สู่ชุมชน ในวันนี้พืชผักที่ได้ปลูกไว้ เติบโตเต็มที่แล้ว จึงได้ร่วมกันเก็บเพื่อนำไปประกอบอาหารต่อไป
ทำได้เลยครับ หนึ่งสอง ครับ ตอนนี้นิ้วโป้งมาสูงๆหน่อยเลยนะ
ครับ สวัสดีครับ ผมนาวาเอกศักดิ์นาคทิมนายกเทศมนตรีตำบลบางเมือง วันนี้ก็เป็นวันที่เราชาวเทศบาลตำบลบางเมืองฮะมาเก็บผักกรีนโอ๊ตผักโคด ผักเลด
Red Oak
อ่า red oat ผักแคลนะฮะซึ่งอันนี้เราเป็นโครงการพืชผัก สวนครัวนะฮะซึ่งเราปลูกไว้ประมาณ สิบห้า วัน วันนี้ได้เวลาเก็บเกี่ยวแล้ว เราก็มาดำเนินการเก็บเกี่ยว เพื่อมาเป็นอาหารกลางวันของนักเรียนครับ
นะอาอยากให้นายกเชิญชวนประชาสัมพันธ์ให้ ประชาชนนะหันมาปลูกผักสวนครัว
ครับ ก็อยากอ่าประชาสัมพันธ์เชิญชวนให้อ่าชาวเทศบาลตำบลบางเมืองเนี่ยปลูกผักพวกเนี้ยไว้รับประทานเพื่อลดราย จ่ายเพิ่มรายได้นะฮะถ้าปลูกมากๆจะขายเพิ่มรายได้ได้ครับ